ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเพิ่มรอบนะครับ รถคันนี้เป็น Honda นะครับ ไม่ว่า Honda Toyota Mazda เลย ก็แล้วแต่นะครับรถถ้ารถท่านมีปัญหาเรื่องระบบรอบเครื่องครับเวลาเปิดแอร์แล้วรอบเครื่องไม่ช่วยไม่ขึ้นไม่อะไรอย่างเงี้ยฮะ สอบถามได้นะครับเดี๋ยวเราจะเช็คเบื้องต้นให้หรือ ทำวงจรใหม่ให้ได้นะครับรถคันนี้เวลา เปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์แล้วก็รอบเครื่องไม่ช่วยนะครับก็คือเปิดแอร์แล้วเข็มก็ยังอยู่เหมือนเดิมบางที ฉุดกระชาก รอบตกด้วยด้วยซ้ำนะครับ ก็สังเกตเวลาเปิดแอร์แล้วก็ รอบเครื่องจะไม่ช่วยนะครับแต่ตอนนี้ผมได้ทำระบบ แล้วก็ทำวงจรหรืออะไรต่างๆขึ้นมาใหม่เพื่อจะให้รอบมันขึ้นนะครับเวลาเปิดแอร์ สังเกตเข็มนะครับเข็มรอบเครื่องครับออยู่ประมาณครึ่งเกือบครึ่งครับประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยประมาณนี้ฮะแต่ถ้ารถ ของท่านหรือรถบางคันหรือบางรุ่นบางยี่ห้อเปิดแล้วรอบเครื่องไม่ช่วยถือว่าผิดปกตินะฮะ เพราะตามหลักของรถแล้วเวลาเปิดเครื่องอ่ะแอร์มันกำลังทำงานและฉุดเครื่องนะครับต้องมีรอบช่วยนะครับเพื่อพยุงไม่ให้เครื่องสั่นหรือดับหรือรอบตกนะครับถ้ามีปัญหาให้รีบแก้นะครับ อ่าไม่งั้นรถอาจจะดับ กลางทางหรือดับกลางอากาศนะครับช่วงระหว่างรอยต่อไฟดุมไฟแดงหรือรถติดรถอะไรอย่างเงี้ย อืมก็สังเกตง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะเปิดแอร์ดูนะครับเปิดแอร์แล้วก็รอบเครื่องก็จะเด้งขึ้นนะครับ ก็คือไม่ตกนะครับคือพยุงขึ้นครับช่วยนะครับอ่า อ่าดูดูมือไปด้วยแล้วกันนะครับอ่านี่นะฮะดูมือนะครับ มันจะเห็นไหม อืม อ่าดูมือแล้วกันพอดีอ่ะเดี๋ยวผมเปิดแอร์แล้วกันเดี๋ยวเปิดแอร์แล้วก็จะดูรอบเครื่องนะครับ อ่าดูนะครับดูผมเปิดแอร์นะครับตอนนี้ เห็นไหมครับได้ยินเสียงเครื่องทำงานเลยครับรอบครึ่ง รอบช่วยพยุงขึ้นไปประมาณเก้าร้อยเกือบพันนะครับอ่าตอนนี้เปิดแอร์อยู่เห็นไหมฮะเบอร์หนึ่ง อ่า เดี๋ยวผมปิดแอร์นะครับ ปิดแอร์เครื่องก็จะนิ่งเห็นไหมฮะเงียบ อืม เครื่องก็จะมา เอ่อเป็นรอบเครื่องที่มาตรฐานของเขาอยู่นะฮะประมาณหกร้อย เจ็ดร้อย แต่ถ้ารถท่านใดเปิดแอร์แล้วยังนิ่งอยู่หรือไม่ช่วยอะไรเลยให้ให้มาแก้นะครับ อืม ก็ฟังเสียงเครื่องยนต์ก็รู้ครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดแอร์นะครับเดี๋ยวดูมือที่แอร์แล้วกัน อ่าเปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรก็แล้วแต่เห็นนะเดี๋ยวมาดูรอบเครื่องครับเห็นไหมฮะขึ้นนะครับ อ่าพอดีผมถ่ายควบคู่กันไม่ได้ครับพอดี มันบังหน่อยอืมเห็นไหมอ่าเดี๋ยวปิดแอร์เห็นไหมฮะ ปิดแอร์ เห็นไหมเดี๋ยวดูดูนิ้วผมนี่ เดี๋ยวรอรอบรอบนิ่งเดี๋ยวผมเปิดแอร์มันก็จะขึ้นมาครับเห็นไหมฮะ พยุงขึ้นมาเห็นไหมขึ้นเป็นถ้าซูมมันจะเห็นชัดหน่อย เอา ก็เอาง่ายครับ คือผมสามารถทำให้รอบมัน พยุงช่วยแล้วช่วงระหว่างตัดต่อตัดต่อคอมแอร์นะครับ เพื่อจะไม่ให้กระฉุดกระชากหรืออะไรก็ว่าไป อืม ก็คือฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วรอบเครื่องมันจะทำงานแบบเสถียรนะครับ สมดุลกันนะครับ เปิดแอร์มันก็จะเสียงเหมือนเครื่องยนต์จะหนักขึ้นหน่อยนะเอาฟังฟังนะครับ ดูรอบไปด้วย เห็นไหมครับเนี่ย รอบขึ้นมา ก็โอเคครับ รอบสวย ก็มีปัญหาก็ลองแก้ไขกันดูได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าท่านใดมีปัญหาเรื่องรอบเครื่องหรืออะไรต่างๆ ก็ ศึกษาแล้วก็ปรึกษาได้นะครับ ขอบคุณครับ ปิดแอร์นะครับ